สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าสี่ นะครับ ขออนุญาตมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับนะครับคนที่จะลงบัตรสำคัญแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับผมนะ มีข้อมูลความคืบหน้าจากคุณสันติ เผยว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมเปิดลงทะเบียนคนจนต้นปีหน้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลแล้วก็หลายท่านนะครับมีข้อสงสัยมาว่าเอ๊ะพอที่จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลครับกรุงเทพธุรกิจนะแบ่งปันข้อมูลในส่วนของความคืบหน้าของบัตรคนจนนะครับ คลังเร่งสรุปเงื่อนไขลงทะเบียนคนจนครับเพื่อเปิดให้ลงทะเบียนได้เร็วสุดเนี่ยต้นปีหน้าระบุเงื่อนไขคัดกรองจะเข้มงวด นะครับโดยอาจพิจารณาถือครองที่ดินและทรัพย์สินอื่นเช่นรถยนต์เพิ่มเติมประเมินโควิดครับจะทำให้ยอดคนจนพุ่งถึง สิบห้า ล้านคนนะครับ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในต้นปีหน้าครับรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการลงทะเบียนบัตรคนจนเพื่อรับสวัสดิการเพิ่มเติมจากภาครัฐซึ่งจะเป็นการเปิดลงทะเบียนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมา เพื่อทำการคัดกรองครับบุคคลที่สมควรได้รับสวัสดิการจากรัฐ เพิ่มเติมอย่างแท้จริงนะฮะโดยผู้ที่ถือบัตรคนจนในปัจจุบันครับจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ขณะที่กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการกำหนดเงื่อนไขในการคัดกรองเพิ่มเติม จากเดิมที่กำหนดเพียงรายได้เงินฝากและทรัพย์สินบางส่วนเช่นการถือครองที่ดินเป็นต้นแต่ครั้งนี้อาจจะมีการเพิ่มเติมในทรัพย์สินอื่นๆเช่นรถยนต์ โดยจะต้องประสานกับสถาบันการเงินครับเพื่อตรวจสอบเรื่องการถือครองทรัพย์สินต่างๆรวมถึงการประสานนะครับกับกรมที่ดินเพื่อให้ทราบถึงการถือครองที่ดินเมื่อพิจารณาแล้วเสร็จนะครับจะมีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ เรากำลังพิจารณาเงื่อนไขนะครับเพื่อให้สามารถคัดกรองบุคคลที่เหมาะสมจริงๆเช่นในเรื่องของรายได้และการถือครองทรัพย์สินต่างๆนะครับโดยครั้งนี้เราจะกำหนดนะครับให้มีการนับรายได้เป็นครัวเรือนซึ่งเมื่อเฉลี่ยแล้วจะต้องมีรายได้ต่อหัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของที่ดินนั้นเนี่ยเรากำลังพิจารณาว่าจะให้นับการถือครองที่ดินในส่วนที่ดินเป็นสปก.ด้วยหรือไม่ และจะพิจารณาใช้คำว่าการครอบครองที่ดินหรือกรรมสิทธิ์ที่ดินสำหรับสวัสดิการเพิ่มเติมนั้นครั้งนี้เราจะยังไม่มีการพิจารณามาตรการเพิ่มเติมครับเป็นเพียงการลงทะเบียนเพื่อคัดกรองบุคคลที่เหมาะสมจริงๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับเรื่องสวัสดิการที่จะมีเพิ่มเติมนั้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะพิจารณา เมื่อประชาชนครับผู้ถือบัตรคนจนมีความเดือดร้อนซึ่งจะเติมมาตรการไปเรื่อยๆนะนะครับ เรื่องสวัสดิการนั้นเนี่ยเราก็ดูอยู่นะครับเพราะจะมีทั้งสวัสดิการที่ไม่มีอายุแล้วก็สวัสดิการที่มีอายุนะครับหรือออกมาเป็นครั้งครั้งเช่น สองถึงสาม เดือนแล้วจบอันนี้ก็ต้องดูนะครับส่วนกรณีที่มีการประเมินว่าการลงทะเบียนครั้งนี้จะมีจำนวนคนจนเพิ่มมากขึ้นเขากล่าวว่านะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้นเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้คนตกงานและขาดรายได้ไปมากนะครับโดยกระทรวงการคลังเนี่ยมีการประเมินว่าจะมีคนจนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านคนเมื่อรวมกับผู้ที่ถือบัตรคนจนเดิมเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนรวมประมาณ สิบห้า ล้านคนนะอ่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับผมโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีส่วนทำให้คนจนเพิ่มมากขึ้นเพราะเป็นภัยพิบัตินะครับทางเชื้อโรคแต่เรื่องงบสำหรับการดูแลไม่มีปัญหาครับเพราะเราไม่ได้เอาตัวเงินเป็นตัวตั้ง เราเอากฎเกณฑ์ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทมาเป็นตัวตั้ง ถ้าใครเข้าข่ายก็ต้องให้แต่ถ้างบที่ตั้งไว้ไม่พอเราก็ต้องพร้อมที่จะจัดสรรเช่นจากงบกลางเป็นต้นนะเพราะการดูแลสวัสดิการของคนจนมีความสำคัญจริงๆนะครับสำหรับการลงทะเบียนนั้นเนี่ยนะครับเราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนผ่านแบงก์รัฐและจะว่าจ้างนักศึกษาที่จบใหม่ยังไม่มีงานทำทั่วประเทศจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น รายนะครับเข้ามาช่วยในการลงทะเบียนให้ด้วยเพราะเชื่อว่าจะมีจำนวนคนมาลงทะเบียนมากขึ้นนะครับหากจะใช้เฉพาะคนราชการและในเวลาราชการก็คงไม่ทันนะครับนี่คือเป็นข้อมูลนะที่อัปเดตกันลงรายละเอียดเลยนะครับเราให้ลงออนไลน์ไม่ได้เพราะจะมีคนที่สูงอายุที่อาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีทำให้ต้องใช้คนรุ่นใหม่เข้าไปช่วยเขากล่าวนะนะครับทั้งนี้ครับเรากำลังพิจารณาด้วยว่าจะใช้บัตรประชาชนมาแทนบัตรคนจนไหมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่โอ้นะครับผมนะเพิ่มเติมพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมีเงื่อนไขซึ่งก็ออกมาเป็นนัยยะพอสมควรนะตอนนี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของระยะเวลานะครับก็มีแนวโน้มบ่งชี้กันมาว่าจะเป็นต้นปีนะครับผมอันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องนะแล้วก็คาดการณ์เรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับจำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมรวมไปถึงในเรื่องของรูปแบบนะครับที่จะใช้สถานที่นะครับนะทางด้านของธนาคารเป็นจุดที่ลงทะเบียนนะพร้อมกับผู้ที่จะมาช่วยนะครับในการลงทะเบียนครั้งนี้ก็จะเป็นนักศึกษานะครับจบใหม่นะที่จะกระจายช่วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้า สามสี่ ประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ที่มีการเตรียมพร้อมนะครับและรวมไปถึงเงื่อนไขบางส่วนเนี่ยนะครับผมก็เริ่มที่มีการแบ่งปันมาบ้างละยังไงก็ลองดูเป็นแนวทางนะสำหรับใครท่านที่เขาเรียกว่าต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับนะในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สำหรับผู้ที่ถืออยู่แล้วนะครับผมตามข้อมูลนี้ล่าสุดนะก็จะมีการให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เช่นเดียวกันถ้าท่านเข้าข่ายตรงตามเงื่อนไขก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับโดยเบื้องต้นนะครับประมาณช่วงต้นปีเนี่ยถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการแบ่งเป็นสองเฟสเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการลงเพื่อคัดกรองดูก่อนนะครับผมนะเฟสที่สองถึงจะมีการอนุมัติในเรื่องของการได้รับสิทธิ์ต่อไปนะอ่าเอาละนี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนำมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับได้รับทราบถึงนัยยะสำคัญและก็ความคืบหน้าที่น่าสนใจเลยนะครับขอบคุณข้อมูลครับจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับผมที่เปิดเผยข้อมูลและก็อัปเดตข้อมูลให้กับนะครับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันเป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เดือนพฤศจิกายนแล้วนะเดือนหน้าก็ธันวานะครับแล้วก็ขึ้นไปต้นปีหน้าปีหกห้าละนะครับก็เดี๋ยวมีความเข้มข้นเรื่องนี้มาพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันแน่นอนนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ